เอาละค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการขอพาไปดูเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่สน.ประชาชื่นค่ะหลังจากที่พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผบตรแล้วก็นายตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ประชุมร่วมกันค่ะกับทางพลตำรวจตรีวาทีอัศววุตมางกูลค่ะเป็นผู้บังคับการส ขออภัยพทกนะคะก็คือพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะหารือกันสามชั่วโมงเลยนะคะว่าด้วยเรื่องการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลนะคะโดยหลังจากประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านของพลตำรวจโทสมประสงค์บอกว่าวันนี้เป็นการเร่งรัดติดตามคดีค่ะก็คืบหน้าไปแล้วก็ได้หลักฐานมาแล้วนะคะรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุด้วยมีกล้องสองตัวค่ะบริเวณหน้าห้องตำรวจดูแล้วทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุไม่ได้พบความผิดปกติใดๆนะคะส่วนที่เกิดเหตุ วันเกิดเหตุเนี่ยผู้กำกับโจ้เขาก็ยังทักทายผู้คุมตามปกติอะค่ะนอกจากกล้องในวันเกิดเหตุแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ร้องขอกล้องวงจรปิดตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวรอราชทัณฑ์เนี่ยส่งมาให้เพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจากการตรวจสอบวงจรปิดพบว่าการจะเข้าไปในห้องขังเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนไขกุญแจให้แล้วก็ไม่ได้พบว่ามีผู้ใดออกจากห้องขังจากผู้กำกับจากห้องผู้กำกับโจ้อะค่ะเบื้องต้นเนี่ยเรือนจำให้การว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบร่างเมื่อตอนสองทุ่มเจ็ดมีนาคมหกแปดขณะที่กำลังจะเอายาแก้เครียดไปให้คุณผู้ชม เอ่อเจ้าหน้าที่พยายามเรียกชื่อแต่ไม่ตอบก็เลยก้มก้มมองช่องช่องประตูค่ะก็พบว่าอดีตผู้กำกับโจ้นั่งอยู่ก่อนจะเขย่า พอปรากฏว่าเห็นไปจับเจอผ้านะคะก็เลยแบบรีบเอากรรไกรมาตัดผ้าตัดไม่ขาดวิ่งไปเอาคัตเตอร์มาตัดผ้าหวังจะช่วยชีวิตซึ่งตรวจสอบแล้วก็เป็นไปตามคำให้การนะคะต่อมาเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุเสียชีวิตห้าทุ่มค่ะเจ็ดมีนาคมหกแปดแต่สามารถเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุได้เนี่ยในเวลาสิบโมงของอีกวันหนึ่งแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ไปดูไปไปนั่นกันอะส่วนสภาพศพเนี่ยอยู่ตรงที่เกิดเหตุตั้งแต่เสียชีวิตจนถึงเวลาที่พนักงานสอบสวนเข้าไปคือเขาก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายศพอะสิบสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมไปตรวจสอบเนี่ยคือนอนหงายแล้วคลุมด้วยผ้าขาวละแล้วก็พบผ้าขนหนูถูกตัดมีอยู่ชิ้นหนึ่งตรงกรงอะค่ะอีกชิ้นอยู่ที่พื้นความยาวรวมสองชิ้นอยู่ที่ประมาณเมตรกับหกสิบเซนติเมตรค่ะก็คือเท่าความสูงดิฉันเลยเมตรหกสิบนะแล้วก็ กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเอาผ้าขนหนูไปตรวจหา ดี เอ็น เอ สัปดาห์หนึ่งค่ะจะทราบผลตอนที่ตำรวจไปพบศพเนี่ยมีการทิ้งระยะไว้นานและมีการเปลี่ยนแปลงท่าการตายของศพก่อนตำรวจจะไปพบจากท่านั่งเป็นท่านอนก็จะอาจจะทำให้ชันสูตรศพยากขึ้นนะคะแล้วก็พบรอยเลือดอ่ะสองหยดแต่ตรงนี้เป็นเลือดมนุษย์ก็เก็บไปตรวจสอบและจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็พบว่ามีรอยกัดจากสัตว์ขนาดเล็กบริเวณแขนซ้ายของศพด้วยนะคะ เอ่อมีพนักงานไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องผู้คุมผู้คุมที่อยู่เวรผู้ต้องขังห้องข้างๆเอ่อก็จะรวมคดีการเสียชีวิตและคดีการถูกทำร้ายร่างกายเข้าไว้ด้วยกันตั้งสองประเด็นค่ะตกลงว่าเสียชีวิตเองหรือถูกทำให้เสียชีวิตนะคะสามสิบวันค่ะจะทำให้กระจ่างให้ได้นะคะอืม
ครับคำถามเยอะนะครับเพราะว่าแจ้งเหตุการณ์เสียชีวิตห้าทุ่มเนี่ยแต่กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอ่ะเออ
อืมอืม สิบโมงอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยจากท่านั่งเป็นท่านอนอะไรอย่างเงี้ยอื
เนาะ เมื่อวานนี้ครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้ไปที่
ม
ดี เอส ไอ นะครับคุณธนัญญาอุทธนผลน้องสาวแล้วก็คุณสิภชาแก่นสุวรรณแฟนสาวไปพร้อมกับทนายความคุณวิรศักดิ์นาคินนะครับไปพบกับร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็ผู้อำนวยการกองกิจการอำนวยความยุติธรรมคุณอังสุเกตวิสุทธิวัฒนศักดิ์นะครับทางคุณสิภชาเนี่ยซึ่งเป็นแฟนของอดีตผู้กำกับโจ้บอกว่าเดินทางมาที่ ดี เอส ไอ เพื่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนอกจากที่เคยยื่นเอกสารมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจตำรวจนะแต่ในฐานะคนในครอบครัวอยากให้หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยตรวจสอบที่ยังติดใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสาเหตุการเสียชีวิตและการถูกกลั่นแกล้งในเรือนจำเนี่ยช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเคยมีการร้องเรียนกันไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเอกสารที่ยื่นที่ราชทัณฑ์ชี้แจงมาหกประเด็นว่าอดีตผู้กำกับโจ้ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายนั้นและเซ็นยินยอมยุติการสอบสวนขอตอบเท่าที่ตอบได้เพราะเกี่ยวกับสำนวนคดีแต่ยังยืนยันคำเดิมว่าเรื่องในเรือนจำเนี่ยเป็นแดนสนธยาเขาสามารถพูดหรือทำอะไรก็ได้แต่เรื่องข้างนอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะถูกทำร้ายร่างกายและกลั่นแกล้งจากผู้คุมท่านหนึ่งจริงส่วนตัวยืนยันขอให้ย้ายผบ.เรือนจำและผู้คุมคู่กรณีออกจากเรือนจำไปก่อนเพราะกลัวปัญหาเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับ ส่วนที่บอกว่าทางตำรวจเนี่ยทางเรือนจำไม่ได้ให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายโดยอ้างว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านผบ.เรือนจำหรือไม่ทางญาติบอกว่าที่ผ่านมาผบ.เรือนจำท่านอื่นไม่เคยมีปัญหาลักษณะแบบนี้ก็เพิ่งจะมีรอบนี้นั่นแหละส่วนทางทนายความนะครับคุณวีรศักดิ์เนี่ยบอกว่าผลชันสูตรต้องรอจากนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาโดยละเอียดอีก สองถึงสาม สัปดาห์นะส่วนกรณีเรื่องของผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูที่พบในห้องขังทางราชทัณฑ์มีการเผยแพร่ภาพผ้าเต็มๆออกมาเนี่ยทนายความบอกว่าในส่วนนี้ตนยังไม่ได้เข้าไปดูส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อขอยังไม่ตอบเพราะทางพิสูจน์หลักฐานมีการเก็บหลักฐานไปแล้วขอรอละเอียดจากพิสูจน์หลักฐานก่อนนะครับส่วนที่อดีตผู้กำกับโจ้เคยลงลายมือชื่อให้ยุติการสอบสวนเรื่องการถูกทำร้าย ทนายวีรศักดิ์บอกว่าขอไปดูรายละเอียดจากเอกสารเช่นเดียวกันส่วนการที่อดีตผู้กำกับเคยมอบอำนาจให้ตนไปแจ้งความร้องทุกข์เรื่องการถูกทำร้ายและทางราชทัณฑ์บอกผิดขั้นตอนต้องแจ้งเรื่องไปที่ผบ.เรือนจำก่อนเอ่อเนื่องจากจำนวนผู้ต้องขังมีมากกว่า หกพัน รายหากผู้ต้องขังมอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความเนี่ยจะทำให้เกิดความวุ่นวายในเรือนจำอันนี้ก็ต้องไปดูในส่วนระเบียบราชทัณฑ์เพราะเราได้ทำหนังสือมอบอำนาจตามขั้นตอนปกติแต่ทางเรือนจำก็ไม่ได้อนุมัติให้เข้าไปนะครับ
ค่ะ
ขณะที่รัฐมนตรียุติธรรมเองเมื่อวานคุณทวีเนี่ยก็ไปพร้อมกับทางด้านของพรรคฝ่ายค้านนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและแล้วก็อีกหลายคนจากพรรคประชาชนเข้าไปตรวจสอบเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับและเจ้าตัวรัฐมนตรียุติธรรมก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่ครอบครัวเนี่ย ครอบครัวอดีตผู้กำกับโจ้ไปที่ ดี เอส ไอ บอกเป็นเรื่องที่ดีตนได้มีการเร่งรัดไปที่อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้จัดการประชุมแล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยแล้วนะส่วนจะมีการเปิดเผยวงจรปิดตัวเต็มให้กับสาธารณชนเมื่อใดเนี่ยทางรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเป็นขั้นตอนการสอบสวนได้ส่งให้กับทางตำรวจไปแล้วนะครับสำหรับวงจรปิดตัวเต็มและตำรวจเมื่อสักครู่ก็บอกว่ามีการตรวจสอบแล้วยังไม่พบข้อพิรุธอะไร ความคืบหน้าในการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นหลังวันที่สิบเจ็ดก็วันที่ภายในวันที่สิบเจ็ดก็น่าจะได้รับรายงานความคืบหน้าและความชัดเจนเพิ่มเติมส่วนที่ครอบครัวอดีตผู้กำกับโจ้เคยบอกว่าเคยยื่นร้องเรียนไปยังเรือนจำสี่รอบแต่ถูกเพิกเฉยจนเกิดเหตุสลดนั้นอันนี้ก็ขอให้รอผลการสอบสวนในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก่อนเพราะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วแล้วก็สั่งย้ายผู้อำนวยการและก็ผู้คุมเรือนจำแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์คำสัมภาษณ์ของตนก่อนหน้านี้เรื่องของรอยเลือด
ค่ะ
ที่ไปบอกว่าเอ๊ะจะมาจากผู้ต้องขัง แอล จี บี ที คิว ที่อยู่ห้องข้างๆหรือไม่อย่างใดเนี่ย
ที่เป็นประจำเดือนด้วยเออ
อ่าแล้วคนก็เลยออกมาด่าฉ่ำเลยนะ เจ้าตัวบอกตนเองเข้าใจผิดว่าผู้ต้องขังรายนั้นเป็นผู้ชายแปลงเพศซึ่งในเรือนจำกลางคลองเปรมมีผู้ต้องขัง แอล จี บี ที คิว แปดสิบแปด รายแปลงเพศ สิบแปด รายหลักปฏิบัติทั้งหมดไม่สามารถให้ผู้ต้องขังที่แปลงเพศไปแล้วอยู่รวมกับผู้ต้องขังชายได้ส่วนเรื่องประจำเดือนตนก็เข้าใจผิดเช่นกันทั้งนี้เรื่องที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่าข้อมูลกรมราชทัณฑ์ออกมาคลาดเคลื่อนตั้งแต่วันแรกที่ไปบอกเรื่องผ้าขนหนู
เออ
สร้างความสับสนให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นนั้นข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่กับพยานหลักฐานความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ก็ก็พูดง่ายๆคือจะขออภัยอ่ะแต่ไม่พูดขออภัยตรงๆอ่ะว่างั้นเถอะ
ท่าน ท่านต้องหยุดงั้นท่านต้องหยุดให้สัมภาษณ์ว่ะจริงๆนะคุณโก้
เออ เออก็บอกทั้งหมดทั้งมวลก็นั่นแหละก็ให้เป็นไปตามพยานหลักฐานที่มีการไปตรวจสอบแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนที่มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่ทางราชทัณฑ์จะนำผ้าขนหนูตัวอย่างมาโชว์แก่สื่อมวลชนเจ้าตัวบอกทำได้นะเพราะไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนที่ต้องปิดบังต้องคำนึงความรู้สึกประชาชนย้ำว่าไม่มีอะไรต้องปิดบังก็เปิดเผยได้หมดครับ ว่าไป
ท่านต้องหยุดให้สัมภาษณ์ไง ถ้างั้นน่ะ
ใช่
ฉันงงมากเลย แอล จี บี ที คิว มีประจำเดือนได้ ไม่ได้ท่าน เขาไม่มีมดลูก
อืม
เอาละ สุดท้ายเรื่องบิ๊กโจ๊ก เรื่องบิ๊กโจ๊กอย่างนี้คุณผู้ชมเล่าก็คือว่า เอ่อ แกโดนให้ออกจากราชการชั่วคราวเอาไว้ แกก็ไปร้องกปคตร ไปร้องศาลปกครอง ทั้งหมดคือยกคำร้อง บิ๊กโจ๊กโดนให้ออกจากราชการชั่วคราว ทีนี้มีกรรมการวินัยที่เขาตั้งมา ตั้งแต่เมื่อ สิบแปด เมษายน สมัยคุณสราวุธการพาณิชย์เนี่ยเป็นประธาน สอบไม่เสร็จค่ะเดือนตุลาคมคุณสราวุธเกษียณอายุราชการไป บิ๊กโจ๊กแกฟ้องหมิ่นประมาทนะ ผบตรเนี่ยก็ค่อยมาตั้งประธานสอบคนใหม่ ชื่อคุณทัชชัยปิตะนิลบุตร ถ้าจำนามสกุลผิดขออภัย เป็นประธานพิจารณาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุม ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าผลเนี่ยส่งให้คณะกรรมการทางวินัย ส่งให้ใครต่อใครทราบ ผลแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการคือเมื่อ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงเนี่ยเป็นประธานเป็นประธานในการสอบนะคะครั้งนั้นก็คือมีมติแล้วว่าให้ไล่ออก เมื่อวานนี้เป็นการลงนามค่ะลงนามในคำสั่งโดยผบตรค่ะไล่ออกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมันก็จะมีผลค่ะอาจจะโดนถอดยศไหมแต่เรื่องบำหนกบำเหน็จอะไรบำเหน็จบำนาญอะไรโดนถอดหมด ซึ่ง บิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้คดีเนี่ยยังไม่ขึ้นสู่ศาลนะคะถูกไหม
ใช่
อยู่ที่ตำรวจหนึ่ง
อืม
และอยู่ที่ตอนนั้นไปขอศาลออกหมายจับเนี่ยเพราะว่าแกไม่ไปรายงานตัว
ครับ
อยู่ที่ตำรวจหนึ่งอยู่ที่ปปชสองที่ปปชเองมีความพยายามเพราะมีรายงานข่าวว่าจะไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊กจะอยู่แค่เฉพาะรองคริสและคณะเท่านั้นบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกโดนว่าแกไปพัวพันเรื่องการฟอกเงินแต่ก็ยังไม่โดนว่าไปพัวพันกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์นะคะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมต้องเคลียร์ให้ชัดด้วยแต่เมื่อวานนี้หนังสือเซ็นคำสั่งไล่ออกเนี่ยมีผลแล้วแต่บิ๊กโจ๊กยังสามารถไปอุทธรณ์ได้ค่ะก็คือไปอุทธรณ์ที่กพคตรคณะกรรมการคุณธรรมพิทักษ์คุณธรรมหรือถ้าอุทธรณ์แล้วเนี่ยกพคตรยังยืนยันในคำสั่งว่าการลงนามไล่ออกของผบตรมีผลบิ๊กโจ๊กไปไปร้องศาลปกครองได้ค่ะ
ครับ
และถ้าศาลปกครองบอกว่ามีผลอันนี้บิ๊กโจ๊กก็ต้องออกไปแต่ถ้าสมมติสู้คดีกันแล้วบิ๊กโจ๊กบริสุทธิ์ไม่มีความผิดก็สามารถทำเรื่องขอกลับเข้ามาได้อีกและอายุราชการบิ๊กโจ๊กเนี่ยประมาณเจ็ดปีก็สู้กันไป
ครับ
นี่คือสรุปเรื่องบิ๊กโจ๊กค่ะ
อ่ะ เมื่อวานนี้มีลูกน้องโดนไล่ออกพร้อมกันอีก สี่ คนนะครับ แต่ลงรายละเอียดไม่ทันแล้ว แล้วก็ปิดท้ายสั้นๆ
อืมอืม
เอ่อ โรงพยาบาลรามาธิบดีงดให้บริการอาคารหลักทั้งหมดนะ
จ้า
งดรับผู้ป่วยนอก งดรับการผ่าตัดเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะเอาละลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ